ค่ะ แล้วก็สำหรับ Yamaha นะคะ ปีนี้เราก็ร่วมกับ Motor Expo มาเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะสำหรับในปีนี้นะคะ Yamaha ได้วางคอนเซปต์บูธนะคะ เพื่อ biker โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสไตล์ไหนนะคะ จะเป็นคนสไตล์ R Series หรือว่าจะเป็น MT Series หรือว่าจะเป็น Max Series นะคะ ทั้ง 3 สไตล์นะคะ รวมอยู่ในคอนเซปต์ของบูธเราก็คือ Rev Society นะคะ ซึ่งจะเป็นที่รวมของความพร้อมนะคะ หรือความหลากหลายของ biker นะคะ ที่จะมามีชีวิตอยู่ร่วมกันมาสัมผัสยนตกรรมที่ทุกท่านรอคอยนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ และในบูธของเรานะคะ ก็พร้อมมีข้อเสนอพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์น้อย ดอกเบี้ยต่ำ หรือว่าผ่อนยาวนะคะ ซึ่งข้อเสนอแบบนี้นะคะ เป็นข้อเสนอพื้นฐาน ส่วน top up ที่พิเศษสุดจริงๆนะคะ อยากให้เข้ามาชมกันในบูธนะคะ เรียนเชิญนะคะ มาเจอกันที่บูธ Yamaha นะคะ